สวัสดีจ้า สวัสดีสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้ก็สิมีเมนูหมกหม้อเห็ดเข็มเนาะจ้า คิดอยากหมกเห็ดเนาะจ้า ก็เลยไปได้เห็ดเข็มมา เฮาก็เลยสิมาหมกหม้อกันเนาะ นี่จ้า เฮาก็สิฉีกเห็ดเข็มของเฮาเตรียมไว้ แล้วก็ใส่หม้อเตรียมไว้แบบนี้เลยเนาะจ้า แล้วก็สิเอาตะไคร้ที่เฮาซอยมาตำให้แหลกเนาะจ้า หรือบางคนเพิ่นก็สิบ่มักตำตะไคร้เนาะจ้า ก็สิทุบหั่นเป็นท่อนใส่เลยก็ได้เนาะจ้าเนาะ แล้วเฮาก็สิใส่กระเทียมหอมแดงของเฮาลงไป แล้วก็ใส่พริกตามความมัก ความเผ็ดก็ตามความมักของเฮาเลยเนาะ แล้วเฮาก็ตำพอหยาบๆเนาะจ้า เฮาก็สิบ่ตำแหลกคักเนาะ ตำเสร็จแล้วเฮาก็สิตักเครื่องแกงของเฮาที่ตำไปใส่หม้อเห็ดที่เฮาเตรียมไว้เลยเนาะจ้า นี่ก็สิได้แบบนี้เลยจ้า แล้วเฮาก็สิมาตำในส่วนของข้าวเบือกันก่อนเนาะจ้าเนาะ ตำข้าวเบือต่อเลย มื้อนี้หมกเห็ดของเฮาก็สิใส่ข้าวเบือข้นๆจักหน่อยเนาะจ้า ก็สิบ่ใส่เนื้อสัตว์อิหยังลงไปเลยเนาะ เฮาก็สิหมกแต่เห็ด แล้วก็ใส่ข้าวเบือใส่ผักธรรมดาเนาะจ้า ตำข้าวเบือเสร็จแล้วเฮาก็ตักไปใส่หม้อเห็ดที่เฮาเตรียมไว้เลยเนาะ หรือว่าผู้ใดสิละลายน้ำซะก่อนค่อยใส่ก็ดีคือกันเนาะจ้า แล้วเฮาก็สิใส่น้ำล้างครกหรือน้ำสะอาดลงไปจักหน่อยเนาะจ้า ใส่ลูกโดดลงไป ใส่ต้นหอม แล้วก็ผักอีตู่ของเฮาลงไปเลยเนาะ ถ้าเฮาอยากกินหมกเห็ด เฮาก็หมกแบบง่ายๆ บ่มีใบตอง เฮาก็หมกได้โดยการใส่หม้อแบบนี้เลยเนาะจ้าเนาะ เสร็จแล้วเฮาก็มาปรุงรสชาติกันเลยเนาะจ้า เฮาก็สิใส่ปลาแดกลงไปจักหน่อย แล้วก็น้ำปลาเนาะจ้า แล้วก็ใส่เกลือ แล้วก็สิใส่ผงนัวเพิ่มความนัวจักหน่อยเนาะจ้า เสร็จแล้วเฮาก็สิคนเลทุกอย่างให้เข้ากันเลยเนาะจ้า เฮาก็คนไปเรื่อยๆจนกว่าพริกแกง เครื่องปรุง แล้วก็ข้าวเบือของเฮาจะได้ละลายทั่วดีเลยเนาะจ้าเนาะ นี่จ้า เฮาก็สิคนไปเรื่อยๆแบบนี้เลย พอเฮาคนทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เฮาก็สิเอาหม้อของเฮาไปค้างไฟเลยเนาะจ้า ไฟที่เฮาใส่ในมื้อนี้ก็สิเป็นไฟกลางค่อนข้างไปทางอ่อนเนาะจ้า สุกบ่ยากเนาะจ้า หมกเห็ดของเฮาใช้เวลาประมาณสัก 20 ถึง 30 นาทีเนาะจ้า ก็คือประมาณจัก 20 นาที เฮาก็มาเปิดเบิ่งแล้วก็คนๆ ถ้าข้าวเบือของเฮายังบ่สุก เฮาก็เติมน้ำลงไปจักหน่อยเนาะจ้า แต่ถ้าคนเบิ่งแล้วข้าวเบือของเฮาสุกก็เป็นอันเสร็จแล้วจ้า หมกเห็ดของเฮาจ้า นี่เสร็จแล้วจ้า หมกเห็ดของเฮาในมื้อนี้ หอมผักอีตู่ห่วยๆเลยจ้า เฮาก็ไปตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟกันเลย นี่จ้า หมกเห็ดของเฮาก็จะได้ข้นๆเหนียวๆแบบนี้เนาะจ้าเนาะ เฮาก็สิเอาข้าวเหนียวของเฮาปั้นดีๆมาคุ้ยแบบนี้เลยจ้า มาเด้อ ผู้ใดสิกินหมกเห็ดใส่ข้าวเบือเหนียวๆข้นๆนำกัน กินไปก็หอมผักอีตู่ไป แซ่บดีจ้า เมนูหมกเห็ดก็เป็นเมนูที่เฮ็ดง่ายเนาะจ้าเนาะ บ่มีใบตอง เฮาก็ใส่หม้อหมกได้คือกันเนาะจ้า แล้วก็เมนูหมกเห็ดถึงเฮาสิบ่ใส่เนื้อสัตว์ก็แซ่บได้คือกันจ้า